สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มะเขือเทศสุกอีกแล้วนะคะ ดูแป๊บเดียวค่ะ นี่ค่ะ ดอก ดอกตามมาอีกตรึมนะคะ คือว่า เนี่ยค่ะ คือว่าได้กินเรื่อยๆค่ะ ต้นเดียวเนี่ยนะคะ ต้น ต้น ต้นที่เป็นลูกกลมๆเนี่ย มีต้นเดียวนะคะ ได้กินเรื่อยๆค่ะ โอ้ ปลูกผักมันดีอย่างนี้เองนะคะ กินได้กินเรื่อยๆนะคะ ได้กินแบบ เนี่ยค่ะ ได้กินอยู่นะเรื่อยๆเนี่ยค่ะ โอ้โห นี่ นี่จะเอาไปตำส้มตำนะคะ แบบนี้เขาเปรี้ยวนะคะ แบบนี้เขาเปรี้ยวเนี่ย กินเล่นๆแล้วเขาจะเปรี้ยวนะคะ แต่ถ้าใครชอบเปรี้ยวๆก็ทานได้ค่ะ อันนี้ไม่รู้พันธุ์อะไรนะคะ พันธุ์นี้ออกเปรี้ยวๆ นี่ นี่อันนี้ก็ส้มๆแล้วค่ะ เดี๋ยวอันร่วงๆนี่กินได้ไหมไปล้างๆน่าจะกินได้ กินได้นะ อันนี้นิ่มเกิน โอเค ต้นเล็กหมดแล้ว ต้นเล็กหมดแล้วค่ะ ต่อไปเราก็มาเล็มต้นนี้ต่อนะคะ เห็นไหมคะ เห็นไหม โอ้โห มันซ่อนอยู่ข้างในนะคะ โอ้โห นี่ จับแล้วเขาก็ร่วงของเขาเองเลยนะคะ เนี่ยค่ะ โอ้ ร่วงทางโน้น นี่ค่ะ นี่ นี่ค่ะโอ้โห มีตรงนี้อีกนะคะ โอ้ยมาเก็บมะเขือเทศทีไรกลิ่น กลิ่นไอ้นี่ทุกทีเลยนะคะ กลิ่นโหระพา ไม่ออกสักที นี่ อยู่ข้างล่างค่ะ นี่เก็บตอนกลางวันต้นเขาจะเหี่ยวๆหน่อยนะคะ อันนี้อันนี้เอาไว้ก่อนมั้งหรือยังไงเก็บไปเลย ไว้กินเล่นได้ค่ะไม่ต้อง โอเค เนี่ยค่ะ ได้เยอะพอสมควรนะคะครั้งนี้ โอเค กิน นะคะมีความสุขนะคะ นี่ค่ะก็มาเก็บถั่วอีกนิดหน่อยนะคะ เอาไปเหมือนเดิมค่ะผัดกะเพรานะคะ นี่ค่ะ ลูกชอบกินนะคะผัดกะเพรา ก็เริ่มไอ้นี่แล้วเนาะเริ่มแบบ เป็นอย่างเงี้ยบวมๆ นะคะ เดี๋ยวแวะชมอีกนิดหน่อย <laughs> นี่ นี่ ฮ่าฮ่าฮ่าดูสิคะ ดูทางนั้นก็มีนะคะ นี่ เราก็ชมถั่วได้ทุกวี่ทุกวันนะคะ ชมถั่วได้ทุกวี่ทุกวัน นี่ ฮ่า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  นี่ถั่วนี้ไม่เคยใส่ปุ๋ยนะคะ เขาขึ้นของเขาเองนะคะ เนี่ย ที่ใบเยอะๆเนี่ยค่ะ คือน่าจะเป็นตอนเตรียมดินหรือเปล่า ไม่ ไม่ ไม่ทราบเหมือนกันค่ะ นี่ดินเป็นดินที่อยู่บน บนนี้นะคะ บนลานจอดรถนะคะ เขาก็ไม่ได้ลึกเท่าไหร่นะคะ นี่ค่ะ นี่เราอยากกินเราก็ปลูกได้นะคะ เราก็หาวิธีนะคะ หาวิธีทุกวิถีทางนะคะ นี่ เราก็อยากจะปลูกเองค่ะ คือเราจะได้กินทุกวัน เก็บกินทุกวันนะคะ คือบางทีเราก็ ก็ซื้อได้นะคะ ซื้อได้ตามเน็ต พูดถึงนะคะ ซื้อได้ตามเน็ตค่ะ จะซื้อที่ไหนก็ได้ถ้าคุณมีเงินนะคะ นี่ค่ะ แต่ว่าคือค่าใช้จ่ายมันก็ สูงตามไปด้วยนะคะ ค่าส่งค่าอะไรอีกนะคะ คือไม่เอาอะค่ะ เงินก็หายากนะคะ เราต้องคิดถึงตรงนั้นด้วยนะคะ เงินหายากนะคะ เราก็อยู่บ้าน เราก็ไม่ได้ เราก็ไม่อยากเพิ่มค่าใช้จ่ายให้สามีเนาะ เออ ของกินต่าง มาจากต่างประเทศมันก็แพงมากๆนะคะ เราก็ช่วยสามีไปนะคะ สามีเขาก็มีภาระนะคะ อืม แล้วก็ อย่างเงี้ยค่ะ อะไรขนาดนั้นนะคะ ชีวิต เอาง่ายๆค่ะ ชีวิตนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ปลูกกินเองเนี่ยแหละค่ะ ง่ายดีค่ะ ง่ายกว่า ก็ไม่ได้ง่ายหรอกนะคะ ปลูกกินเองก็ก็ยากเนี่ยค่ะ แต่ว่ามันก็รู้จะรู้สึกภูมิใจนะคะ รู้สึกว่าภูมิใจว่าเราได้กินนะคะ เราทำเราปลูกได้เนี่ยค่ะ อืม แล้วก็มาเด็ดกะเพราต่อนะคะ กะเพรากะเพรานี่ นี่แล้วก็เด็ดกินได้ทุกวันตามปริมาณที่ต้องการเลย ถ้าเราปลูกเองเนี่ยค่ะ นะคะ ซื้อมันง่ายค่ะ ขอให้มีตังค์นะคะ แต่ความภาคภูมิใจมันต่างกันนะคะ ความอร่อยมันต่างกันค่ะ นะคะ นี่ นี่ สุดๆค่ะ นี่ทางนี้ด้วย อันนี้มีดอกแล้วเราจะไว้ดอก อยากจะไว้ดอกให้เขา เดี๋ยวเราจะเก็บ ลองเก็บดอกไว้อะค่ะ ปีหน้าจะได้ไม่ต้องซื้อเม็ดเนาะ เออ เดี๋ยวเก็บพริกก่อนค่ะ พริกสักนิดหน่อย อืม นี่